สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ตอนนี้เวลา 10โมง15 นาทีนะครับผม นี่คือบรรยากาศสดๆ อยู่ที่ห้างเยสบางพลีนะครับผม พี่น้องมาเหมือนน้ำกันครับเมื่อแรกครับ ทีมงานกำลังนอน รีหลักรีเรืออยู่ นี่เวทีฮักะโอ้โหสุดยอด สุดยอดครับเวทีเราครับ เดี๋ยวก็เสร็จครับ 10โมงกว่าๆเองครับ โอ้ สุดยอดเลย โอ้ เอาหมองนอนคือเฮ็ดดีแท้
ตีตู้นอนเลยจ้ะ
โอ้เอานางยังสีเลยบ่
แม่นจ้ะนั่งจั่งซี้เลย
แม่ โอ
ยามนอ้นก็นอนสบาย
ครับก็ครับไป
<laughs> แม่นจ้ะผู้นอนก็นอนไป
เออ เข้าท่าเถอะ
<laughs>
บรรยากาศสดๆนะครับ
สู่ยายไล่เด้อมื้อนี้เด้อสู่ตายเด้อมื้อนี้เด้อ
สู้ ขออนุญาตแต่คนบ่สู้ละ โอ้ร้อน สาธุ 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 อหย่างน้อรถโรงพยาบาลมารับไปเนาะ ไปเลยจ้า ไปเลย
พอหยุดกับเป็นจริงเซ็กคลิปยายไล่ไปแล้ว
ให้โอกาส ให้โอกาส
ให้โอกาสแต่ว่าบ่ชนะเล่าดอกพี่น้องเล่าสิย่างอยู่หมดมื้อละมื้อนี้ยายไล่
เออ
จักหน่อยแม่ติ้งก็สลบแล้วยายไล่ก็สิแซงแล้ว
เอาโลด
ชนะเล่าบ่ได้ดอก 3คลิป 4 คลิปจังสิต่อยายไล่คลิป
โอ้ย พี่จูมสวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับ
สุดยอดเลย บางพลีเนาะ ลืมไปว่ามาบางพลี
เจ้าถิ่น
เดี๋ยวตอนเย็น
เจ้าของปลาสลิดเป็นบางบ่อ
เดี๋ยวตอนเย็นกินปลาสลิด
อีกบ่อหนึ่งเป็นปลาหมอคางดำ
จริง ๆ นะจะได้ไม่กินข้าวเย็น
ไม่ต้องมีปลาสลิดปลาดุก
เห็นไหมวันนั้นนั่งกินโอ้อร่อย
วันนี้มีทั้งปลาสลิดปลาดุกเลย
อู้ปลาสลิดนะอร่อย
ขาดปลาหมอคางดำยังมัน
โอ้ ไกลไหมครับนี่ไม่ไกลเนาะ
เนี่ยบ้านอยู่แค่นี้
โอ้สุดยอด
ไปแต่บ่อมันอยู่ไกล
เมื่อกี้ไปกินกาแฟกับพ่อท็อปมา อืม
บ่อที่เลี้ยงมันอยู่ไกล
ครับ
มันต้องอยู่เข้าไปในคลองในอะไรอีกไง
อืม
ต้องนั่งเรือไปอะไรต่ออะไร
คาดว่าวันนี้คนจะมาให้กำลังใจเราไหม
มันต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นหมอลำอันดับหนึ่งแล้วนี่นะ
ทีมงานสาวน้อย โอ้ย <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใจ
ใช
ใจ่เกินร้อยอยู่ก็เขาก็ดัก
เออ
เราเหมือนกันนะ
เออ
ไม่เป็นไร
แต่ฝั่งนู้นเป็นนิคมฮะสาม
ใจกันละกี่กิโล ใจ 3 กิโลเอง
ใช่ไม่เป็นไรเพราะตรงนี้มันเป็นทางผ่าน
อ๋อ
อยู่แล้วทางผ่าน
อย่าบอกว่าผ่านแล้วผ่านเลยนะ
ไม่ผ่านหรอก
ผ่านแล้วก็ไปเลยใช่ไหม
ไม่เพราะคนตอนเย็นคนจะมาเดินที่เนี่ยกันเยอะแล้วก็เดี๋ยวเขาก็ต้องไอ้นั่นกัน
อืม อืมเอารอลุ้น
แต่ว่า ลุ้นวันนี้ลุ้นผมคิดว่าไงวันนี้ของใครของอุ้มอ่ะ
แต่บอส
ของ
ใช่
ไม่รู้
ป่าช่วย
ครับใช่ใช่
อ๋อของป่าช่วยเนาะ
วันนี้ถ้าอุ้มได้อุ้มได้ล้านหนึ่งอุ้มต้องเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวพี่จุ๋มแล้ว
เออ
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวแล้ว
เอาคืนนี้รอลุ้น
มันตรงกับงานหลวงพ่อด้วย
อ๋อ
ครับแต่ว่าพม่าจะไปเที่ยวงานหลวงพ่อเยอะ
ไล่ระวังรถสุยดากเจ้าเด้อ
ระวังดากนะ
นี่รถของเรา
รถอร่อยดีรถเราเนี่ย นี่รถเราเนี่ย
โอ
อร่อยด
สวัสดี้ค่ะ
ี
อร่อยดี
อันนี้เก็บหรือตั้งอันนี้
ไหนตั้งค่ะ
เมื่อใด
เดี๋ยวนี้มือแรงเลยล่ะก็ว่า
โรงงานอยู่นี่ไปเบิ่งบ่
ว้า
โรงงานอยู่ตรงบ้านผมนั่นแหละ
ผู้สนับสนุนเรามาแล้วอร่อย
ค่ะ
โอ้โรงงานอยู่ใกล้ๆนี่เหรอ
ดีกะทิ
อยู่เขต
ใช่ลูกสาวคนเดิน
โรงงานตั้งอยู่บางปลา
17 เจอกัน101นะคะ
อ่าจ้า
เอามือแรง
ไป
จ้า
ประมาณติมือแรงประมาณ
ด้วย
สวยจังเลย
สิมาอยู่ส่วนหมูก่อน
เอาโรงงานเราอยู่นี่เลยติ
นี่อยู่นี่
ผู้สนับสนุนเรามาแล
จ้า
เออมาแล้วอร่อย้ดี
ว
ผู้ขึ้นห้านความเป็นอะไร
สวยจังเลยลูกสาว
ฮะ
ผู้ขึ้นห้านน้ำข่อยได้เนี่ย
อืม อร่อยดีอร่อยดี
เนี่ย
พิธีกรเนี่ย
สวย
นาย
สวยมากเลย
กเก็บภาษีได้เยอะ
เอา
เนี่ย
ขอบคุณพี่จุ๋มนะครับเดี๋ยวเราไปดูเวทีต่อ
เย็นนี้เจอกันเย็นนี้ได้
ครับผม ครับพี่น้องครับบรรยากาศสดๆครับ บางพลีบางพลี แป๊บ มื้อหนึงกินน้ำเปล่าจักขวด บ่กินเลย กินแต่เป๊ปซี่ กินน้ำก็คือกินเป๊ปซี่ บรรยากาศสดๆเลยนะครับ สดๆที่ห้างเยสบางพลี
ไอ้กินข้าวแล้วบ่
เรียบร้อย
ไปกินข้าวกัน
กินทั้งข้าว กินทั้งกาแฟ
กาแฟมี
อเมซอนเด้ ไปกินอยู่ไสอ่ะ
ที่เราในตลาดบักหลายร้านบักหลาย
คือหมานแท้เนาะเมื่อคืนนี่เนาะ
โอ้ยมันตะมันนี่ล่ะ
แม่ฮักลำเพิ่น แสนกว่าพี่น้อง มาไล่แสนกว่าครับพี่น้อง
สาธุ
บ่าวแซม
โอ้สนามสถานที่ดีเนาะมื้อนี้เนาะ
อ๋อ เขาเปิดตั๊กแตนตัวนี้ แม่นบ่ เปิดเพลงตั๊กแตน โอ้ย สวัสดีครับ อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม